ตำบักหุ่งกำลังสิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกินเที่ยง ตำซุมื้อบ่บักหุ่งกับบักแตงบ่บักแตงกับบัก ถั่วอยู่นี่ ล่อเขาลงคอ ถ้าว่ามีบักหุ่งบักถั่วบักแตงตำนี่ก็ โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บแต่ละมื้อ อยู่ในไซต์งานนี่แหละครับ มื้อนี้เลิกงานก่อนหมู่มื้อนี้ งานบ่ค่อยมี ด้วยจังหวะลูกพี่ไปอั่น ไปเอาเหล็กข้างนอก ไปเอาเหล็กข้างนอกแล้วก็ สู้ย่างไปเด้อว่าซั่น ย่างแต่ป้อมยามเข้ามาจักประมาณสัก สี่ร้อยเมตร หรือห้าร้อยเมตรนี่ล่ะ ย่างมา ก็เลยมาฝานบักหุ่งไว้ท่าหมู่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่ไต้หวันฮ้อนครับ อยู่อั่นไทจงครับฮ้อนหลาย ฝนสิตกบ่รู้จักดอก บาง สองมื้อคืนหลังอั่นฝนตก ตกใกล้แจ้ง ตกแรงเติบอยู่ เย็นมาครึ่งมื้อ กลับมาฮ้อนคือเก่า นี่ก็ได้ยินข่าวมาฝนสิตกอีกแล้ว ตำพริกได้ปะ ตำไว้โลดตำเคียงตำหยังไว้โลด พริกใส่หมดเลยเหรอพริกสี่หน่วย สี่ห้าหน่วยพุ่น ตำยามใดก็หมดยามนั้น ตำหุ่งก็ได้ เค็มก็หมดเผ็ดก็หมดจางก็หมดหวานก็หมด หลายคนกิน นั่นกินผู้นี้กินเนี่ย ก็เลยแซ่บ มันก็เลยแซ่บ อืม ตำน้อยบ่ได้ดอกต้องใส่หลาย เสียดายเดี๋ยวเปรียวในออกก่อน ในออกอยู่เบิด ใส่ยังไงปะ
อ่ะ
ใส่ยังไงนี่
กระเทียม บักพริก
กระเทียมกับพริกกันมา
จ้ะ กระเทียม บักพริก
ตำหนึ่งแหลกก็ ปรุงเคียงไว้เด้อ
พ่อบอกบอกผิดคำ
ว่าว่าว่า พอแล้วทำไม บักเล่นบักนาวใส่เลย สุรสใส่ ในการเลย หมูมาฮอดกับ
ตอนใหญ่แต่พอดี
อืมบักนาวใส่สุรสโอ้ยใส่อีกใส่อีก
น้อยโพด
โอ้ย ใส่อีก
หัวหัวไป
โอ้ยงอกกันด้วยนี่แน่นอน
น้อยจะบอกเขาบอกค่อยนัวบ่นี่ใส่น้อย
เนี่ ย อีพอลี่ตำบักหุ่งนี่ประหยัดประหยัดแท้ผงผงชูรสนี่ เดี๋ยวเรากำลังไปล่างบักเล่นอยู่ อ่ะเราล่างบักเล่นมาแล้วแล้วก็บักเล่นใส่บาดนี่ บักเล่นสารคามเกินหยังปะ
เคลียร์
บักเกี้ยบ่ มันเป็นต้นก็บ่เป็นเกี้ยปะ
ฮะ หมูเป็นเคลียร์กันนี่ค่ะ
มา
จ้ะ
มันหน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็บักเกี้ยเพิ่นบ่
แม่น
เขตสารคามนี่เนาะ
เกี่ยวกันแล้วครับ
อืม
อันเดียวกันเบิด
บ่แม่นเป็นอำเภอเมืองบ่
บ่
<laughs>
อือ ไปเบิดเลยเนาะ
ใส่หมดแล้วมันสิเน่า
มันก็เน่า
ปาดพุ่นปาดพี่ใส่รถเขาโลกเฮเดแล้วตำมันจะเลียดออกปะเพราะว่าน้ำมันนัวมันสิออกค่อยแซ่บ
แต่เพื่อเครื่องน้อยน้อยบ้านเฮาตะกี้น่ะแซ่บป่ะเนาะ
อืมมันออกสมพร้อมเด้
มันจะบ่แข็งบางทีเนาะใหญ่เนาะ นี่ก็จะเอาใส่ความสวยงาม
อืม
ใส่ยำใส่หยัง บ้านเฮามันดีออกส้มเออ
ใส่บักนาวเข้าไป
เออมันจะ
บักเขือเขือนี่มันใส่แบบว่าให้น้ำมันนัวมันตัดเข้มตัด อย่างทุกอย่างเลยไป
เจียวเจียวว่าหอมมักซีใส่เกลือเนาะ
อืมครับ
เจียวหัวพวก
นาวใส่ไป
พอแล้วเนาะ
อีกหน่อยก็ได้มันหลายบ่
มันจะสูงโพด
บ่ ปาดใส่อีกหน่อย เจ้าก็บ่ไปกินกับน้ำปลาเจ้าเฮ็ด เปียกมันอืมเสียดายนั่นละ อืมโอ้ยน้ำลายไหล กินเปียกบักนาวกับน้ำปลา ปลาแดกลงไป ปลาลงไป เอา น้ำตาลตัดเข้มหน่อยปะ ตำบักหุ่งนี่ต้อง น้ำตาลตัด จังน้อยมันค่อยนัว บอกเอาบอกเอามันคือบ่ตำเอาซะที่ว่าดิเนาะ
อ่าเดี๋ยวครับ
อ๋อบาดนี่ ยั่ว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 ให้มันเข้ากันด้วยบาดนี่อุ้ยน้ำลายไหล หอมไม่ห่วย หมูมากอะ ค่อยๆเน้นลงปลานี่เข้าตา เน้นให้มันละเอียดเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ออกหวานนัว ตำบักหุ่งก็มีน้ำมันก็แซ่บ
บอกกันเสียบ
ตำบักหุ่งนี่ย่ำมันสิต้องไปล้างอีกทีนึงให้มีน้ำ
ฮะ
โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวถามหมูมาบาดนี้ครับ อ่ะ วางมันนี่ก็ได้ปะ
เข้ามือแรงแบบนี้
ฮะ
เข้า
พายุเข้าบ่
เอาไว้
ไร่สุดจันทู
บ่ เบาส่วงนี้ การเก็บทอง อ่ะเรียบร้อยแล้วครับล่อหมูล่อพวกมากัน ก็สิเอาบักคุงใส่ตอนบักคุงใส่ก็สิเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง เวลากินแล้ว มันเคยกินน้ำกันแล้วมันแบบคือว่านั่นล่ะ อืมถ้ามีแต่หมู่เฮาเนี่ยบ่มีน้องห่วง อืมมาท่านก็กินมาว่าท่านก็แล้วไปท่านละ โอ้ยหอมสุดยอดเลย เป็นอย่างนี้ลงมือแล้วครับพี่น้อง ยัวอย่างเดียว
ได้แต่โมโห
ยอมขนาดมั้ง ขนาดตำหงนั่นยกไหลเนาะร่วงซะแล้ว
ตึกเล็กตรงนี้ดิ
เออ
มือใหญ่ป่าดีว่ะ
ว่าแม่นั่น
ย่อยเต็มที่เลยว่ะ
ขึ้นเวทีมวยวะ ถ้าตำหงเรานี่สุดยอด
กินมาแล้วกินมา
เสียมด้วยปะ เป็นตาแซ่บบ่คือข้าวจะแตงซั่น
เอาแต่ผมก็หลายอ่ะ
มืออยู่เบามืออยู่เบาคำไม่ใหญ่ เป็นไง โอเคบ่ตักบาทนี่
ยอด
อืมสุดยอด เอามานี่ไหม อืมยกยกถาดยกกดกดกดออกหน่อยยกถาดโซ่กันนะปะ ยังถามว่าพริกมีอีกบ่วะติ โอเคเอายกถาดโซ่ปะ ยกคุณเอาเบิ่งกันเหลียวเบิ่งกล้องพี่ เออเอาใส่ขึ้นไปอีกอย่าฟ้าวได้ออย่าฟ้าวได้อ